สวัสดีครับ หมูทดลองครับ วันนี้วันที่ 21 เมษายน เมื่อวานนะครับ ผมบอกไปหยกๆว่า เมื่อวานผมอ่านเมลไปนะครับว่าเขาจะส่งของประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมครับผม มันมาแล้วครับ ใช้เวลา 3 วันเองครับ จาก UK โอเค เราเลส เปิดดีกว่า แต่แดน สติ๊กเกอร์ YouTube มีสติ๊กเกอร์ YouTube และ เสื้อ YouTube XL ครับผม ใส่มาแล้วครับ ไหนลองดูซิ พอดีเลยนะครับ จะคับตรงนี้นิดนึงนะครับ ส่วนสติ๊กเกอร์เดี๋ยวผมหาที่แปะก่อนนะครับ วันนี้รายงานแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆก็จะมาแจ้งอีกทีนึงครับ ตอนนี้นะครับ 6:30 นะครับ มากินข้าวเย็นครับที่ Steel Rose นะครับ ถนนศรีนครินทร์นะครับผม ตรงใกล้ๆลาซานนะครับ ฝั่งศรีนครินทร์ครับผม บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม วันนี้ไม่ได้กินเบียร์นะครับผม กินข้าวเฉยๆครับผม ไม่กินเหล้าครับ ไม่กินเหล้า ไม่เมา ไม่เมานะครับผม ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับ บ๊ายบาย